ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับแบบฝึกหัดที่ 1.18 นะครับคณิตศาสตร์ป .6 นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม <coughs> และก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่องว่าชื่อช่องก็กับปุยลุยครับผม กับปุยลุย นะครับผมอีกช่องหนึ่งชื่อช่องว่ากับปุยลุย ลุยเฉยๆนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับทีนี้ แสดงวิธีหาคำตอบ <coughs> เรามาดูโจทย์กันนะครับผม ผ้าพื้นหนึ่งกว้าง 36 ยาว 90 ต้องการแบ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ด้านแต่ละด้านเท่ากันนะครับ 4 ด้านนะครับ ต้องเท่ากันครับ ขนาดเท่ากัน ให้มีขนาดใหญ่มากที่สุด ขนาดใหญ่ที่สุดนะ โดยไม่ให้เหลือเศษ มากที่สุดคืออะไรครับ แน่นอนครับหอรมอครับผม ผ้าที่ตัดไว้ตัดได้พื้นยาวด้านละเท่าไหร่ ด้านละกี่เซน และตัดได้กี่ผืน แน่นอนครับข้อนี้ก็น่าจะง่ายๆครับ หาเลยครับผม วิธีทำ ก็หา หอรมอ ของ ความกว้าง และความยาว เอาปากกาทำไมไม่ออก ตกบ่นี่ ความยาว ของผ้า ชี้ครับผม ก็มาหากันเลย เอาทำไมไม่ออกครับเนี่ย จะได้ ใช้วิธีหารสั้นเลยนะครับผม เราถึงจะได้รู้ 36 90 เนาะ ทำไมไม่ออกนี่ กาตายครับโอ้เวรกรรมเลยช่วงนี้ 90นำอะไรมาหารครับผม นำ9โอเค9ก็ได้9 4 36 90เป็น90นำอะไรมาหารดีครับผม ได้อยู่นำ2มาหารครับผม <coughs> ก็จะเหลือ2ก็จะเหลือ เท่าไหร่ครับ5โอเคเสร็จแล้วครับตรงนี้ เราจะได้ หาหอรมอครับ ดังนั้น หรมของ36โอ้ตายปากกาตกหม้อเลย และ โอ้ปากกาตาย และนะครับตรงนี้90คือ เท่าไหร่ครับผม9คูณ2ครับผม18โอเค แล้วเรามาตอบเลยครับตอบเลย ผ้าที่ตัดได้ยาวผืนละ ผ้าที่ตัดได้ยาว ผ้าที่ตัดได้ แต่ละโอ้ แต่ละผืนนะครับ ยาวด้านละ เท่าไหร่ครับ18เซนติเมตรนะครับ เยี่ยม ปากกา โอ้10 เมตร ได้กี่ผืน ได้ผ้าเท่าไหร่ครับ นี่ไงครับ2คูณ5ครับผม2คูณ5เป็นอะไรครับผมเป็น10ได้ผ้า10ผืนครับผม เรียบร้อยครับผม ไปดูข้อต่อไปครับ